สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้กระแสคนดังใจบุญ Ice Bucket Challenge ซูซ่าเย็นฉ่ำกันแน่นโลกโซเชียลไปหมดเลยนะคะ และแน่นอนว่างานนี้จะต้องมีคู่เกรียนใจบุญบอยมากกี้รวมอยู่ด้วยแน่ ๆ ล่าสุดก็ยังใจบุญอย่างต่อเนื่องค่ะ จัด Birthday Charity ร่วมกับเหล่า เอฟ ซี ที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง โอ้โห งานนี้อิ่มบุญกันสุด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 ยอดไปเลยนะคะ
มีวันคล้ายวันเกิดใกล้เคียงกันทั้งทีค่ะ วันนี้เฮียบอยของเราก็เลยควงสาวมากกี้นะคะ มาทำบุญวันเกิดที่สถานรับเลี้ยงเด็กอ่อนพญาไทปากเกร็ดต้องบอกว่าแฟนคลับให้ความร่วมมือกันล้นหลาม ฟินและก็ได้บุญกันสุดๆเลยละค่ะ
ต้องถือว่าเป็นงานบุญที่คึกคักที่สุดงานหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ เพราะนอกจากจะได้คู่จิ้นสุดฟินมาฉลองวันเกิดด้วยกันแล้ว งานนี้ทั้งบอยปกรณ์และมากกี้ราศียังขอเกณฑ์กองทัพแฟนคลับคับข้างมาร่วมทำบุญ ผ่านการบริจาคซื้อเสื้อลายการ์ตูนน่ารักน่ารักที่ได้รับเสียงตอบรับแบบท่วมท้น เสริมทัพบุญครั้งนี้กันด้วยครอบครัวของฝ่ายชาย ซึ่งขนมาช่วยเหลือทางบ้านหน่องพัดคุณแม่และขวัญใจตัวน้อยน้องวันใหม่ ซึ่งแบกพลังมาเต็มกระเป๋า ทั้งขายเสื้อทั้ง entertain ทำเอาเหล่าคนรักบอยกี้และติ่งน้องวันใหม่ฟินกันสุดฤทธิ์งานนี้สีสันบันเทิงเลยต้องขอเก็บภาพความประทับใจมาฝากกันเยอะๆเผื่อใครที่พลาดไปร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
เออเหมือนปีที่แล้วนะครับ เราก็มาทำบุญวันเกิดด้วยกันนะครับผม
ใช่ค่ะ แต่ปีนี้มีขายเสื้อสองสีเลย มีทั้งสีขาวสีดำค่ะวันนี้คนมาเยอะมาก
ครับผม ใช่แบบเอออยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันแบบว่ามามาร่วม
ค่ะ
meeting มาทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ย
ถือเป็นการขอบคุณแฟนคลับด้วย แล้วก็หากิจกรรมดีๆทำกัน
ครับผม ซื้อของเล่นซื้ออะไรหลายๆอย่างมาทำบุญที่นี่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งเงินไปทำบุญที่อื่นด้วยครับผม
ค่ะสำหรับใครที่พลาดก็เอ่อเดี๋ยวดูนะว่าเราจะมีขายหลังเอ่อขายเสื้อหลังจากนี้
เสื้อเอ่ออยู่ในออนไลน์ยังไงครับผม แต่ว่าเงินทุกที่ว่าคุณทำบุญด้วยกันมาเนี่ยได้ทำบุญแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นพระเอกจอมเกรียนที่คนรักทั้งวงการจริงๆค่ะโดยหนุ่มบอยปกรณ์มาเข้าฉากงอนกับนางเอกมิ้นท์ชลิดาและน้องมินนี่ในละครเรื่องแก้วตาหวานใจของคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ก่อนวันเกิดครบ สามสิบ ปีของตัวเองเมื่อวันก่อนแต่ด้วยความรอบจัดฉลาดเป็นกรดทีมงานที่จะเซอร์ไพรส์เลยต้องวางแผนหนักถึงขั้นต้องให้ผู้ใหญ่ในกองถ่ายอย่างผู้กำกับพี่ชุชุดาภาร่วมวงอำหนุ่มบอยโดยการสั่ง take แหลกก่อนจะให้สาวมิ้นท์ชลิดาเดินหน้าตายถือเค้กวันเกิดมาแบบไม่ให้รู้ตัวทำเอาในหนวดยิ้มตาหยีแถมออกตัวว่ารู้อยู่แล้วเพราะฉากนี้เล่นดีมากยังไงก็ไม่โดน take แน่นอนแฟนๆต้องดูกันให้ได้เลยนะคะ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ความจริงแล้วก็คือดีใจมากกว่าที่มีเค้กมาให้แต่ว่าถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็เฉยๆเราก็ดีใจทุกปีนะที่แบบมีเค้กวันเกิดมาให้มันกับก็มีคนอวยพรให้เราอะไรเงี้ยครับมินนี่เขาวาดวาดวาดการ์ดให้ครับผม อ๋อ ถ้ายังไงพวกเราสามคนก็ขอฝากด้วยครับแก้วตาหวานใจครับผม
ตอนนี้เราไปดูฉากสุดยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงตามสไตล์ผู้จัดพี่ไก่วรายุทธกันค่ะ เล็กๆไม่ต้องใหญ่ๆเท่านั้น พร้อมทั้งขนทัพนักแสดงมากันล้นฉากล้นสตูดิโอหนองแขมเลยนะคะ งานนี้พี่ไก่ออกมายืนรอ welcome ด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
ตื่นตาทุกฉากสมศักดิ์ศรีผู้จัดอลังการดาวล้านดวงจริงๆค่ะโดยฉากล่าสุดของละครมาลีเริงระบำพี่ไก่วรายุทธจับเหล่านักแสดงสาวนำโดยนางเอกคนสวยแพทริเซียขึ้นเวทีร้องเพลงประกวดรายการ The Superstar ซึ่งเซตฉากยิ่งใหญ่เหมือนการประกวดเรียลิตี้ระดับโลกโดยมีสาวเบสชนิดาภาและนักร้องตัวจริงปุยฝ้ายแต่งเต็มโชว์เสียงจริงแพทโชว์เพลงทันสมัยปุยฝ้ายโชว์เพลงลูกทุ่งเพราะจัดจับใจสาวแพทบอกว่าเป็นฉากที่ตั้งใจที่สุดในชีวิตเพราะเวทีนี้ยังมีคู่แข่งตัวจี๊ดที่ยังไม่ได้ถ่ายทำอีกเพียบทั้งพระเอกสนยุคแจ็คเมทัศน์พี่โอ๊ตวรวุฒิและพี่ไก่วรายุทธซึ่งสองรุ่นพี่จะมาในลีลาสาวประเภทสองเตรียมอ้าปากค้างกันหน้าจอเร็วๆนี้ไว้ได้เลยค่ะ
เป็นฉากที่ค่อนข้างดราม่าค่ะเพราะต้องสื่ออารมณ์ทางเพลงแล้วก็ทางแววตาก็ท้าทายนะคะเพราะหนูเองก็ไม่ชินกับการร้องเพลงแล้วก็มาร้องด้วยแล้วแสดงด้วยโอ้โหหนักกว่าเดิมสองเท่า
มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยในเรื่องนี้ค่ะดูละครไม่น่าเบื่อได้ฟังเพลงด้วยได้เห็นบรรยากาศในการประกวดร้องเพลงด้วยได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้าว่ากว่าจะมาเป็นเวทีประกวดร้องเพลงหนึ่งได้เนี่ยมันต้องใช้อะไรมากมายเลยอะค่ะ
อันนี้ต้องจัดเต็มเพราะว่า เราแบบอลังการดาวล้านดวงยังไงคำนี้ก็ยังอยู่ในหัวใจของผู้ชมเพราะฉะนั้นละครไก่ถ้ามีโชว์นี้ก็จะไม่ทิ้งคำว่าอลังการดาวล้านดวงค่ะ
เตรียมทางตารอดูรายการใหม่กึ่งเรียลิตี้ชื่อดังระดับโลก The Face Thailand กันได้เลยค่ะหลังจากเหล่าบรรดาสาว perfect จากทั่วประเทศแห่กันมาสมัครประชันโฉมเพียบซึ่งฟังแค่คุณสมบัติแล้วถึงขั้นต้องเอามือทาบอกเพราะต้องมีใบหน้าสวยใสแบบไร้เมคอัพหุ่นดีเสียงแจ๋วแถมยังเล่นละครได้เก๋กูดโดยมีคณะกรรมการสุดชิคและเนียบมากในการคัดเลือกรอบแรกนำทีมโดยผู้จัดพี่เต้ปิยรัตน์พี่ตือสมบัติสระและพี่เมรันสรันทรครูสอนการแสดงช่องสามงานนี้แค่รอบแรกก็โชว์เขี้ยวตัดชับชับชับให้เหลือแค่ สามสิบ คนเนื้อเนื้อก่อนจะไปสู้กันในรอบต่อไปเพื่อเฟ้นหา The Best เพชรเม็ดงามที่สุดที่พร้อมเจิดจรัสในวงการบันเทิงเป็นทั้งนักร้องนางแบบและนักแสดงครบเซตในคนคนเดียวว้าวเริ่ม สี่ ตุลาคมนี้ทางช่องสาม Original อดใจรอกันอีกนิดเดียวค่ะ
จริงๆแล้วเราก็หานางเอกนะฮะดาวดวงใหม่ที่จะประดับวงการบันเทิงนะครับ
ก็ทำให้เด็กร้องไห้ไปหลายคนเพราะว่า <laughs> เราอาจจะมี อะไรบางอย่างให้เขาแบบได้แสดงความสามารถออกมา
ก็มีคนที่เข้าตาเยอะนะคะจริงๆก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าผู้หญิงไทยเนี่ยสวยและมีคุณภาพเยอะ
ฝากไว้เลยนะคะ The Face ค่ะ
ฝากด้วยครับฝาก ด้วยครับ
เพื่อเสริมสร้างนักแสดงคุณภาพที่มีทั้งวินัยมารยาทและความเป็นมืออาชีพ รองกรรมการผู้จัดการคุณสมรักณรงค์วิชัย ได้เรียกนักแสดงช่องสามมาอบรม การเป็นนักแสดงที่ดีที่อาคารมาลีนนท์เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีทีมผู้จัดอาทิแม่หนูสวงสุดา พี่หน่องอรุโนชา พี่เอิญนิธิพัฒน์มาให้กำลังใจ อาจิมมยุรชาติป้าแจ๋วยุทธนา ที่ต้องรับอีกหนึ่งหน้าที่เป็นวิทยากร ให้คำแนะนำและแนวทางสำหรับการเป็นนักแสดงที่ดี ให้กับเหล่าบรรดานักแสดงช่องสามรวมถึงเหล่าผู้จัดการนักแสดง ถึงเรื่องของการวางตัวและมารยาทในกองถ่าย โดยเน้นการดูแลตัวเองและรักษาเวลากาลเทศะ ก่อนที่จะได้เรียนแต่งหน้ากับ makeup artist ชั้นนำพี่หัวการนิพัฒน์ให้ได้รู้พื้นฐานการแต่งให้หล่อสวยทะลุจอกันไปเลยค่ะ
เนี่ยข้อแนะนำคือจริงๆแล้วเราต้องหมั่นสำรวจตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเรามาอยู่ในวงการนี้เพื่ออะไรทำอะไรอ่ะคือที่เนี่ยเป็นที่ที่ให้โอกาสโอกาสมันเหมือนมาง่ายแต่รักษาโอกาสนั้นยาก
ใช่ พยายามพยายามที่จะบอกเขาว่าทำทุกอย่างเนี่ยต้องมีสติ ถ้าเรามีสติแล้วเราก็จะพลาดน้อย ถ้าตราบใดที่เราไร้สติเนี่ย ทุกอย่างมันก็เพี้ยนหมดอะค่ะ
ส่วนตอนนี้เราไปดูสาวชมพู่พร้อมอวดความสวยชัดเป๊ะทุกองศาในละครเรื่องทรายสีเพลิงกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรแสนสวยจากอามานิต้าและเครื่องประดับจากสเตฟานีชอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ